มีหลายครั้งในชีวิตที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชะงักไปพร้อมๆกันประตูบานแล้วบานเล่าปิดและงอโอกาสต่างๆหายไปแต่กระนั้นบางสิ่งในตัวเรากระซิบว่าปาฏิหาริย์ใกล้เข้ามาแล้วกว่าที่เราคิดและนี่คือความย้อนแย้งหลายคนเชื่อว่าพวกเขาต้องรอให้พระเจ้าทรงกระทำก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วการก้าวเดินนั่นแหละคือสิ่งที่ปลุกเร้าการกระทำของพระเจ้าบทเพลงวสดีบท ที่70คือบทภาวนาที่พลิกสถานการณ์มันไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากที่ไกลแต่มัน ร้องขอปาฏิหาริย์ในทันทีและนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะแสดงให้คุณเห็นในวันนี้บทเพลงวสดีบท ที่70เปิดหนทางที่เป็นไปไม่ได้ได้อย่างไรเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะใช้มันด้วยความตั้งใจการมุ่งมั่นและศรัทธาที่และงือมือทำเสียงร้องขออันเร่งด่วนในบทเพลงวสดีบทที่70ได้สะท้อนอยู่ในใจเราเสมอมาเพราะมันสะท้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบถึงสิ่งที่ผู้คนมากมายประสบในความเงียบงันความจำเป็นในการเข้าช่วยเหลือโดยทันทีแต่กระนั้นคนส่วนใหญ่ก็ละอายที่จะยอมรับแม้กระทั่งกับตัวเองมีความเชื่อที่เกือบจะโดยไม่รู้ตัวว่า หาการขอให้พระเจ้าทรงเร่งรัดเป็นสิ่งแสดงถึงการขาดศรัทธาทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงมันคือความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงมันคือการตระหนักรู้ว่าเมื่ออยู่คนเดียวคุณได้มาถึงขีดจำกัดแล้ว และไม่มีความเข้มแข็งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความเข้มแข็งของคนที่ในที่สุดก็เข้าใจว่าถึงเวลาที่จะให้พระเจ้าทรงกระทำแล้วตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นว่าคุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์แต่เป็นความกลัวของผู้คนที่จะยอมรับว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือความกลัวการตัดสินความกลัว ที่จะดูอ่อนแอความกลัวที่จะยอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถแบกรับภาระที่แบกมานานหลายปีได้อีกต่อไปและบางทีคุณอาจเคยรู้สึกถึงภาระนั้นบางทีคุณอาจเคยประสบสถานการณ์ที่บางสิ่งในตัวคุณกรีดร้องหาทางออกอย่างรวดเร็วแต่จิตใจของคุณซึ่งถูกปรับสภาพให้เข้มแข็งตลอดเวลาบอกคุณว่าทนอยู่ในความเงียบงันดีกว่าและเราถามว่าความเงียบงันนั้นได้รั้งคุณไว้กี่ครั้งแล้วความจริงคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าความกลัวมักจะครอบงำมากจนมีอิทธิพลแม้กระทั่งต่อคำภาวนาของพวกเขาหลายคนอธิษฐานราวกับว่าพวกเขาต้องโน้มน้าวพระเจ้า ว่าพวกเขาสมควรได้รับคำตอบคนอื่นๆอธิษฐานขอน้อยกลัวที่จะขอมากเกินไปและมีบางคนที่อธิษฐานไม่ได้ด้วยซ้ำโดยเชื่อว่าปัญหาของพวกเขานั้นเล็กเกินกว่าจะรบกวนพระผู้เป็นเจ้าแต่ผลการศึกษาในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าผู้คนมากกว่า80%ตัดสินใจโดยมีแรงจูงใจจากความกลัวไม่ใช่ศรัทธาและหากสถิตินี้สะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์มันก็สะท้อนถึงวิธีที่พวกเขาแสวงหาความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกันบทเพลงวสดีบท ที่70ได้ท้าทายแนวคิดนี้โดยตรงมันไม่ได้กล่าวว่าพระเจ้าข้าเมื่อพระองค์มีเวลา แต่มันกล่าวว่าโปรดรีบเร่งมันเกือบจะเป็นคำวิงวอนที่ข้ามผ่านหลายศตวรรษเตือน ให้คุณรู้ว่ามีศรัทธาชนิดหนึ่งที่ไม่รอให้พายุผ่านไปก่อนจึงจะละ งือมือทำมันคือศรัทธาที่ร้องขอความช่วยเหลือท่ามกลางพายุและบางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนในชีวิตของคุณที่คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ส่งเสียงร้องขอเช่นนี้ตัวเราเองต้องเรียนรู้สิ่งนี้ด้วยวิธีที่เจ็บปวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มีช่วงเวลาหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วที่เราสูญเสียรายได้เกือบทั้งหมดไปพร้อมๆกัน โครงการต่างๆสิ้นสุดและงอคำสัญญาไม่เป็น จริงประตูหลายบานปิดินงอโดยไม่มีคำอธิบายเราจำได้ว่าใช้เวลาหลายคืนติดต่อกันพยายามหาทางออกที่มีเหตุผลแต่ความจริงคือความกลัวได้เข้าครอบงำเราและในห้องวงแห่งความสิ้นหวังนี้เราได้ทำตามที่บทเพลงสดีบทที่70สอนอย่างแท้จริงเราได้ขอความช่วยเหลือในทันทีคืนนั้นเราเขียนทุกสิ่งที่รบกวนใจเราละงอไปวางกระดาษสนงอบนโต๊ะและกล่าวเพียงว่าฉันต้องการความช่วยเหลือตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องพูดจาไพเราะเราไม่จำเป็นต้องแสร้งทำเป็นเข้มแข็งเราแค่ต้องการความซื่อสัตย์และเป็นความซื่อสัตย์นั้นเอง งอที่เปิดทางไปสู่โอกาสที่สำคัญที่สุดโอกาสหนึ่งในชีวิตของเราในวันรุ่งขึ้นเราได้รับโทรศัพท์จากบรรณาธิการที่สนใจในโครงการที่เราคิดว่าตายไปแล้วอย่างแม่นยำการโทรศัพท์ครั้งเดียวนั้นเปลี่ยนทุกสิ่งราวกับว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับเราอย่างแท้จริงในขณะที่เราพักผ่อนจากการต่อสู้นั้นบทเพลงสดีบทที่70ไม่ใช่แค่บทภาวนามันคือการอนุญาตการอนุญาตให้เป็นมนุษย์การอนุญาตให้ยอมรับว่าคุณเองก็มาถึงขีดจำกัดแล้ว การอนุญาตให้ร้องขอโดยปราศจากความกลัวและเมื่อคุณทำเช่นนั้นเมื่อคุณปลดปล่อย ย่อยสิ่งที่อุดอู้อยู่ในจิตวิญญาณของคุณออกมาอย่างแท้จริงบางสิ่งในตัวคุณก็จัดระเบียบใหม่ชีวิตตอบสนองสถานการณ์ต่างๆจากระบบใหม่หนทางที่เป็นไปไม่ได้เริ่มเปิดออกไม่ใช่เพราะทุกสิ่งรอบตัวคุณเปลี่ยนไปในทันทีแต่เพราะคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณวางตัวเองต่อหน้าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และสักครู่หนึ่งเราอยากให้คุณคิดถึงสิ่งนี้คุณแบกภาระเพียงลำพังมาแล้วกี่ครั้งที่มันจะคลี่คลายงอได้หากคุณเพียงแค่กล่าวว่าฉันต้องการความช่วยเหลือตอนนี้คุณปล่อยให้โอกาสมากมายหลุดละออยไปกี่ครั้งแล้วเพราะความ กลัวที่จะดูเปราะบางประตูหลายบานจะเปิดออกกี่บานแล้ว หากคุณมีความกล้าที่จะร้องขอให้เร็วกว่านี้ บทเพลงสดีบทที่70เตือนคุณว่าพระเจ้าไม่ได้ถอนตัวออกไปเมื่อคุณสิ้นหวังตรงกันข้ามมันเป็นช่วงเวลาที่คำตอบเข้ามาใกล้ต่างหากและเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ชีวิตก็เริ่มเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจแม้กระทั่งผู้ที่เชื่อในปาฏิหาริย์อยู่แล้วมีส่วนหนึ่งของบทเพลงสดีบทที่70ที่ดึงดูดความสนใจของเราเสมอมาเมื่อกล่าวว่าผู้ที่ปรารถนาร้ายต่อคุณจงได้รับความอับอายและสับสันนี้ไม่ใช่แค่การคุ้มครองทางจิตวิญญาณเท่านั้นแต่มันยังเป็นการสอนทางจิตใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราสังเกตเห็นมาแต่ละอดชีวิตการต่อสู้มากมายที่เราเผชิญหน้าไม่ได้มาจากโลกภายนอกเท่านั้นแต่มาจากเจตนาที่ซ่อนเร้นของผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราและเชื่อเถิดว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเส้นทางที่เราพยายามจะสร้างขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นว่าความกลัวที่จะถูกทรยศหลอกและวงหัก หรือทำร้ายนั้นได้หล่อหลอมการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่โดยเงียบๆคุณหยุดแบ่งปันความฝันมาแล้วกี่ครั้งเพราะคุณรู้สึกว่ามีใครบางคนรอบตัวคุณอาจแอบเป็นปรปักษ์กับคุณคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกี่ครั้งแล้วในขณะที่คุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้า ความรู้สึกนี้พบบ่อยกว่าที่คิดและงานวิจัยสมัยใหม่แสดงให้เห็นว่าผู้คนมากกว่า60%เคยรู้สึกว่าความสำเร็จของพวกเขาถูกบั่นทอนโดยคนใกล้ชิดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าภัยคุกคามทางอารมณ์แม้ว่าจะไม่ใช่ทาง กายภาพก็ยังคงมีอำนาจบทเพลงวสดีบทที่ 70 กล่าวถึงความเป็นจริงนี้โดยตรงเพราะมันเปิดเผยหลักการหนึ่งมีพลังที่มองเห็นได้และมองไม่เห็นที่พยายามขัดขวางความก้าวหน้าของคุณและเมื่อคุณปล่อยให้ความกลัวต่อพลังเหล่านี้เติบโตในตัวคุณความกลัวนั้น ก็จะกลายเป็นอัมพาตมากกว่าศัตรูภายนอกใดๆความสับสนและความอับอายที่แท้จริงที่กล่าวถึงในบทเพลงวสดีไม่ได้หมายถึงเฉพาะศัตรูทางจิตวิญญาณเท่านั้นแต่ยังหมายถึงศัตรูทางจิตวิทยาที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจของคุณนั่นคือความสงสัยและเราก็รู้ ทักความสงสัยนี้เป็นอย่างดีมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่เรากำลังทำงานอย่างหนักกับต้นฉบับฉบับหนึ่งของเราและทุกหน้าที่เราเขียนดูเหมือนจะเผชิญกับการต่อต้านมันไม่ใช่การต่อต้านทางกายภาพมันราวกับว่ามีบางสิ่งกระซิบว่าทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายอะไรเลยยอว่า เรากำลังเสียเวลาเราจำได้ครั้งหนึ่งเมื่อคนรู้จักคนหนึ่งซึ่งเราเชื่อว่าอยู่ข้างเราได้บอกเราโดยตรงว่าความคิดของเราเป็นเพียงจินตนาการเท่านั้นคำพูดเหล่านั้นก้องอยู่ในตัวเรานานหลายวันและแม้จะรู้ว่ามันเป็นเพียงคำพูดแต่มันก็ดูเหมือนมีน้ำหนัก นี่สามารถทำให้พื้นดินใต้เท้าเราทรุดและงอได้บางทีคุณอาจเคยรู้สึกคล้ายกันเมื่อคำพูดง่ายๆแต่กล่าวผิดเวลาได้ทำลายความมั่นใจที่คุณบ่มเพาะมานานแสนนานแต่เป็นช่วงเวลานี้เองที่เราได้ค้นพบความจริงอันทรงพลังสิ่งที่บทเพลงวสดีบทที่ 70 ขอให้ศัตรูถูกทำให้สับสนยังใช้ได้กับความคิดและอิทธิพลที่พยายามจะเบี่ยงเบนเราจากจุดประสงค์ของเราแทนที่จะมองคำวิจารณ์เป็นการโจมตีส่วนตัวเราก็เริ่มสังเกตว่ามันเผยให้เห็นความเปราะบางทางอารมณ์ของผู้ที่พูดออกมาได้อย่างไรเราค้นพบว่าผู้คนมากมายที่พยายามท้อแท้เราไม่ได้ทำเช่นนั้นเพราะพวกเขาเชื่ออย่างแท้จริงว่า เราจะล้มเหลวว่าแต่เป็นเพราะพวกเขากลัวที่จะเห็นคนรอบข้างประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาเองไม่มีความกล้าพอที่จะทำตามความเข้าใจนี้เปลี่ยนทุกสิ่งเราหยุดมองเห็นศัตรูและเริ่มมองเห็นผู้คนที่ติดกับดักความกลัวของตัวเองและเมื่อคุณทำเช่นนั้นสิ่งที่ไม่ธรรมดาก็เกิดขึ้นภาระทางอารมณ์ที่พวกเขาพยายามจะวางไว้บนคุณก็สลายไปง่ายๆราวกับว่าพระเจ้าทรงทำให้ผู้ที่ปรารถนาร้ายต่อคุณสับสนจริงไม่ใช่ด้วยการทำลายพวกเขาแต่ด้วยการป้องกันไม่ให้เจตนาของพวกเขาไปถึงคุณมีรายละเอียดที่น่าสนใจการศึกษาทางจิตวิทยาแสดงให้เห็นว่าความคิดเชิงละบอที่ซ้ำซากมีความสามารถในการระดมพลังงานทางกายภาพของร่างกายราวกับกำลังสูบฉีดพลังชีวิตของคุณออกไปกล่าวอีกในหนึ่งสิ่งที่ใครบางคนปรารถนาร้ายต่อคุณจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อมันพบจุดอ่อนในตัวคุณเท่านั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อบทเพลงวสดีบทที่ 70 ขอให้พระเจ้าทรงทำให้คู่ต่อสู้เหล่านี้สับสนมันจึงเตือนเราว่าพลังที่แท้จริงอยู่ที่ความชัดเจน ทางจิตใจและความชัดเจนจะเกิดขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจที่จะไม่แบกรับคำวิ หาระการกระทำผิดและเจตนาของผู้อื่นราวกับว่าพวกมันคือความจริงเกี่ยวกับตัวคุณเราจำวันนั้นได้อย่างชัดเจนที่เราตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองจากอิทธิพลนั้น เราหยิบต้นฉบับที่รบกวนจิตใจเราอย่างมาก และบททุกสิ่งที่เราเขียนไปตอนละอดทั้งสัปดาห์และเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เพราะการปลดปล่อยและการเริ่มต้นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรากลับมามีพละกำลังแต่ยังปูทางไปสู่ผลงานที่จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อผู้คนนับพันชีวิต ในอีกหลายปีข้างหน้ามันราวกับว่าในที่สุดบางสิ่ง ก็ถูกขจัดออกจากเส้นทางขอ เงาราวกับว่าคำขอของบทเพลงงสดีได้รับการตอบและความสับสน ที่เคยเกิดขึ้นกับเราได้ถูกส่งกลับคืนไปยังผู้ที่พยายามทำให้เราเป็นอัมพาตสิ่งที่เราปรารถนาคือให้คุณเข้าใจว่าเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับเราไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถยับยั้งสิ่งที่ถูกกำหนดให้เบ่งบานผ่านตัวคุณได้แต่เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นคุณต้องตระหนักว่าเมื่อใดที่อิทธิพลไม่ว่าจะเป็นบุคคลสภาพแวดล้อมหรือความคิด กำลังเบี่ยงเบนจิตวิญญาณของคุณออกจากจุดประสงค์ของมันและในขณะนั้นเสียงร้องขอจากบทเพลงงสดีบทที่70ก็กลาย เป็นอาวุธทางจิตวิญญาณและจิตวิทยามันปรับสมดุลความแข็งแกร่งของคุณฟื้นฟูเสียงภายในของคุณและทำให้คุณมองเห็นสิ่งที่เคยถูกซ่อนไว้และบางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องขอสิ่งนั้นโดยเฉพาะความชัดเจนความชัดเจนที่จะมองเห็นว่าใครอยู่เคียงข้างคุณความชัดเจนที่จะรับรู้ว่าความคิดใดที่ส่งเสริมคุณและความคิดใดที่บั่นทอนคุณความชัดเจนที่จะไม่ปล่อยให้คำสัญญาที่ว่างเปล่าหรือคำพูดที่มีเจตนาร้ายมาพรากพลังงานของคุณไปเพราะเมื่อความชัดเจนนี้มาถึงศัตรูทั้งภายในและภายนอกจะสับสนอย่างแท้จริงและเส้นทางเบ อึ้งหน้าของคุณก็จะสว่างไสวขึ้นกว่าที่คิดไว้มีช่วงเวลาหนึ่งในสดุดีบท ที่70ที่คำวิงวอนเปลี่ยนน้ำเสียงและการอธิษฐานก็ไม่ได้เป็นเพียงเสียงร้องขอความช่วยเหลืออีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นการเชื้อเชิญสู่ความสุขขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระองค์เปรมปรีและยินดีในพระองค์เถิดจุดเปลี่ยนนี้ทำให้ฉันไตรรอดตรองอย่างลึกซึ้งเสมอมาเพราะมันเผยให้เห็นหลักการที่น้อยคนนักจะเข้าใจนั่นคือแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่เร่งด่วนก็ยังมีที่ว่างสำหรับความหวังเสมอและฉันไม่ได้กำลังพูดถึงความหวังแบบเฉยเมยแอ ตรงหมายถึงพลังภายในที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองชีวิตของคุณเองแม้ ในยามที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเลวร้ายงอเรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันตระหนักว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในวงจรทางอารมณ์ที่บั่นทอนกำลังอย่างมากพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อทุกอย่างคลี่คลายปัญหาผ่านพ้นไปหนี้สินได้รับการชำระหนี้แหล่ ความเจ็บปวดได้รับการเยียวยาแต่นั่นไม่ใช่ความสุขนั่นคือความโล่งใจความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกแต่มันมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในและนี่คือสารที่ซ่อนอยู่ในสดุดีบทที่70อย่างแท้จริงความสุขคือการกระทำแห่งศรัทธาไม่ใช่ผลลัพธ์ของสถานการณ์ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของการเดินทางของฉันฉันเข้าใจความจริงนี้ในแบบที่เจ็บปวดแต่ก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตฉันกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะสมคบคิดขัดขวางความก้าวหน้าของฉันข้อเสนอที่ถูกปฏิเสธประตู นี่ปิดตายคำวิจารณ์อย่างหนักข่าวลือที่มุ่งร้าย รู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวต้องใช้พละกำลังที่ฉันไม่มีอีกต่อไปแล้วฉันจำได้ว่ามีวันหนึ่งที่ฉันออกจากบ้านเพื่อไปสูดอากาศบริสุทธิ์พยายามสลัดความรู้สึกพ่ายแพ้ที่ตามละอกละอนฉันมาหลายสัปดาห์ฉันหยุดใกล้สะพานแห่งหนึ่งนั่งละงอกับพื้นและเพียงแค่มองผู้คนเดินผ่านไปและในขณะนั้นเองฉันก็รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่ฉันเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาจนถึงทุกวันนี้อย่างลึกซึ้งนั่นคือเกือบทุกคนที่เดินผ่านไปมาต่างแบกภาระที่ คล้ายคลึงกับฉันใบหน้าเหนื่อยล้าก้าวเดินที่รีบเร่งแววตาที่ว่างเปล่าและฉันถามตัวเองว่ามีกี่คนที่กำลังรอให้สิ่งต่างๆดีขึ้นเพื่อที่จะยอมให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้ในที่สุดมีกี่คนที่กำลังเลื่อนความสุขของตัวเองออกไปจนกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในขณะนั้นเองถ้อยคำจากสดุดีบทที่70ก็ก้องกังวานอยู่ในตัวฉันจงแสวงหาและค้นพบความสุขในกระบวนการนั้นเองและในทันทีนั้นเองโดยไม่มีเหตุผลภายนอกใดๆฉันก็ตัดสินใจที่จะชื่นชมยินดีไม่ใช่สำหรับสิ่งที่ฉันมีแต่สำหรับสิ่งที่ฉันเชื่อว่ากำลังจะมาถึงในตอนแรกมันเป็นการฝึกฝนที่รู้สึกไม่สบายใจเกือบจะเป็นการแสร้งทำแต่บางสิ่งภายในตัวฉันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงและเมื่อความคิดเปลี่ยนเส้นทางก็เปลี่ยนนี่คือหนึ่งในหลักการที่ลึกซึ้งที่สุดที่ฉันพยายามสอนมาตลอดชีวิตจิตใจเมื่อสอดคล้องกับจุดประสงค์จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวมัน การศึกษาที่ดำเนินการในอีกหลายสิบปีต่อมายืนยันสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้ว ในประสบการณ์ของมนุษย์ผู้ที่ฝึกจิตใจให้ค้นพบความกตัญญูแม้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจะพัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่มากขึ้นตัดสินใจได้ ดีขึ้นและฟื้นตัวจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้เร็วยิ่งขึ้นกล่าวอีกในหนึ่งความสุขไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่มันเป็นเครื่องมือทางจิตใจที่เปิดประตูที่กำลังดัดฉานไม่มีวันเปิดได้และสิ่งนี้พาฉันไปสู่การค้นพบที่ใช้เวลาหลายปีจึงจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้เมื่อคุณเลือกที่จะชื่นชมยินดีท่ามกลางการทนองค์บางสิ่ง ภายในตัวคุณจะเริ่มเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นราวกับว่าชีวิตเข้าใจว่าคุณพร้อมที่จะได้รับสิ่งที่คุณได้ขอไปแล้วเพราะหากคุณสามารถขอบคุณได้เมื่อได้รับเท่านั้นศรัทธาของคุณก็ยังคงคึก นออยู่กับสถานการณ์แต่เมื่อคุณขอบคุณล่วงหน้าเมื่อคุณชื่นชมยินดีล่วงหน้าคุณกำลังวางตำแหน่งตัวเองทางจิตใจ ในฐานะผู้ที่กำลังอยู่บนเส้นทางสู่ชัยชนะแล้วฉันจำได้ถึงบทสนทนาที่ฉันมีกับพ่อค้าตัวเล็กตัวเล็กคนหนึ่งที่ฉันพบระหว่างการเดินทางเขาเป็นคนเรียบง่ายไม่มีการศึกษาสูงนัก แต่เขามีปัญญาที่หาได้ยากเขาสูญเสียเกือบทุกอย่างไปในกองไฟฉันถามเขาว่าเขารักษากระกายในดวงตาเหล่านั้นไว้ได้อย่างไรท่ามกลางความสูญเสียอันมหาศาลเช่นนี้เขาบอกฉันว่าถ้าฉันรอให้ชีวิตฉันสมบูรณ์แบบอีกครั้งเพื่อยิ้มฉันจะใหม่ นามีวันยิ้มได้อีกเลยยอคำพูดเหล ห้านั้นอยู่กับฉันตอนละอดไปชายผู้นั้นไม่ได้รู้ปรัชญาละ ซึกซึ้งไม่ได้อ่านหนังสือของฉันไม่ได้อ้างอิงทฤษฎี เขาเพียงแค่เข้าใจโดยสัญชาตญาณว่าสดุดีบทที่70สอนอะไรความสุขคือทางเลือกและทางเล อึกนั้นเปิดเส้นทางที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้และบางทีคุณอาจกำลังประสบกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้อยู่ตอนนี้ก็ได้ บางทีจิตใจของคุณอาจกำลังบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะชื่นชมยินดีบางทีคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับการรอคอยเบื่อหน่ายกับการต่อสู้เบื่อหน่ายกับการเชื่อมั่นแต่ฉันอยากให้คุณไตร่ตรองไปกับฉันคุณกำลังรอที่จะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจแล้วเท่านั้นใช่หรือไม่แม้จะไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยกตามที่จะค้นพบความสุขในศรัทธาไม่ใช่ในสถานการณ์และนี่คือความท้าทายสำหรับคุณสำหรับอีก3วันข้างหน้าให้จัดสรรเวลาวันละ2นาทีเพื่อขอบคุณสำหรับบางสิ่งที่คุณยังไม่ได้รับเพียงแค่2นาทีเท่านั้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกทุกอย่างในทันทีแค่ทำมันเพราะเมื่อคุณเปลี่ยนกา และสั่นสะเทือนภายในของคุณชีวิตก็จะเริ่มตอบสนองในแบบที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ฉันได้สัมผัสสิ่งนี้มาแล้วผู้คนนับพันได้สัมผัสประสบการณ์นี้มาแล้วและคุณก็สามารถสัมผัสประสบการณ์นี้ได้เช่นกันเมื่อฉันมาถึงส่วนสุดท้ายของสดุดีบทที่70ฉันก็พบถ้อยคำที่ทำให้ฉันซาบซึ้งใจมาโดยตลอดข้าพระองค์เป็นคนยากจนขัดสนขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดโอข้าแต่พระเจ้าวลีนี้ไม่เคยหมายถึงความขัดสนทางการเงินอย่างที่หลายคนจินตนาการมันเผยให้เห็นบางสิ่งที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าซื่อสัตย์ยิ่งกว่าความสามารถในการยอมรับความเปราะบางของตนเองโดยไม่สูญเสียศรัทธาและนี่อาจเป็นเคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุด ในการเปิดเส้นทางที่เป็นไปไม่ได้ตลอดชีวิตของฉันฉันสังเกตเห็นว่าผู้คนรู้สึกว่ามันยากอย่างมากที่จะยอมรับเมื่อพวกเขาเปราะบางพวกเขาซ่อนความเจ็บปวดประอมแปลสังความกลัวเพิกเฉยต่อขีดจำกัดของตนและเงียบๆก็สะสมภาระที่ในที่สุดก็กลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันค้นพบช้าไม่มีใครบรรลุสิ่งที่ปรารถนาได้ในขณะที่พยายามพิสูจน์ ให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือการเปลี่ยนแปลงงอที่ยิ่งใหญ่ไม่ ได้เริ่มต้นด้วยความแข็งแกร่งแต่เริ่มต้นด้วยความจริงใจหลังจากศึกษาจิตใจของมนุษย์มาหลายทศวรรษฉันก็พบสิ่งหนึ่ง ที่น่าตกใจยิ่งคนพยายามแสดงออกว่าเข้มแข็งภายนอกมากเท่าไหร่ภายในพวกเขาก็จะยิ่งเปราะบางมากขึ้นเท่านั้นงานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันสิ่งนี้บุคคลที่ปฏิเสธอารมณ์ของตนมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความวิตกกังวลมากกว่าถึง3เท่าและมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจอย่างหุนหันพลันและทำไอล้างมากกว่าถึง5เท่าและสิ่งนี้ทำให้ฉันเข้าใจบางสิ่งที่ผู้ประพันธ์สดุดีรู้มานานหลายพันปีก่อน ที่นักวิทยาศาสตร์จะรู้การยอมรับจุดอ่อนของตนเองคือการกระทำที่กล้าหาญไม่ใช่ความพ่ายแพ้ฉันจำช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตได้เมื่อฉันจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ฉันกำลังทำงานในโครงการที่ต้องใช้พลังงานทั้งหมดของฉันและยิ่งฉันพยายามแสดงให้โลกเห็นว่าฉันควบคุมทุกอย่างได้มากเท่าไรทุกสิ่งรอบตัวฉันก็ดูเหมือนจะพังทลายยนงอมากขึ้นเท่านั้นฉันตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าเข น้านอนด้วยความกังวลและแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนฉันก็ยังคงมีความเงียบที่ท่วมท้นอยู่ภายในจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากความล้มเหลวว่าหลายครั้งที่ฉันเก็บงำไว้ไม่ให้ใครรู้ฉันก็นั่งอยู่คนเดียวในสำนักงานของฉันในตอนดึกโดยมีต้นฉบับกระจัดกระจายอยู่บนพื้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันยอมรับกับตัวเองว่าฉันเหนื่อยแล้วมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าทางกายแต่มันคือความเหนื่อยหน่ายของจิตวิญญาณและบางสิ่ง ที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นในขณะนั้นเมื่อฉันหยุดต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองในที่สุดฉันรู้สึกก่อน วาวกับว่าโซ่ที่มองไม่เห็นได้ขาดออกจากกันมันเหมือนกับว่าการยอมรับความต้องการของฉันเป็นการเปิดประตูให้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามาช่วยเหลือฉันฉันเข้าใจว่าผู้ประพันธ์สดุดีหมายความว่าอย่างไรเมื่อเขาขอให้พระเจ้ารีบมาเขาไม่ได้วิงวอนด้วยความสิ้นหวังแต่ด้วยการตระหนักว่าการต่อสู้บางอย่างไม่ได้ชนะด้วยความแข็งแกร่งแต่ด้วยการยอมจำนนช่วงเวลานี้เปลี่ยนแปลงวิธีที่ฉันมองการต่อสู้ของมนุษย์อย่างลึกซึ้งเพราะมันคือในช่วงเวลาที่คุณยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำมันคนเดียวได้นั่นเองที่พลังที่คุณไม่เคย จินตนาการถึงจะเริ่มตื่นขึ้นเมื่อคุณพูดว่าฉันต้องการความช่วยเหลือความภาคภูมิใจก็จะหมดสิ้นงอและความกลัวก็จะไม่มีเสียงอีกต่อไปและที่น่าขันคือในขณะนั้น เองที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ก็ถือกำเนิดขึ้นบางทีคุณอาจกำลังประสบกับบางสิ่งที่คล้ายกันอยู่ตอนนี้บางทีคุณอาจต่อสู้มานานแสนนานเพื่อควบคุมทุกอย่างพยายามแสดงออกว่าแข็งแกร่งเพื่อครอบครัวเพื่อเพื่อนเพื่อโลกอ และแม้กระทั่งเพื่อตัวคุณเองจนคุณลืมไปแล้วว่าไม่มีใครเกิดมาเพื่อแบกภาระทั้งหมดเพียงลำพังกี่ครั้งแล้วที่คุณยิ้มต่อหน้าสาธารณะในขณะที่ภายในใจกำลังพังทลายกี่ครั้งแล้วที่คุณพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีในขณะที่รู้ว่าไม่มีอะไรเรียบร้อยเลยยอกี่ครั้งแล้วที่คุณลุกขึ้นทุกวันเพื่อสู้รบต่อไปในการต่อสู้ที่บั่นทอนกำลังกายกำลังใจสุดท้ายของคุณและนี่คือการทำลายรูปแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินการยอมรับว่าคุณถึงขีดจำกัดแล้วไม่ใช่เรื่องน่าอับอายสิ่งที่น่าอับอายคือการทำลายตัวเองต่อไปเพื่อที่จะดูเหมือนเป็นผู้ไร้เทียมทานสดุดีบทที่70ไม่ได้ยกย่องความแข็งแกร่ง แต่มันยกย่องการยอมจำนนมันแสดงให้เห็นว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่ง นางไงใหญ่ไม่ได้มาถึงเมื่อคุณแสดงพลังแต่เมื่อคุณแสดงความจริงใจและถึงแม้จะฟังดูแปลกแต่การยอมรับนี้จะเปลี่ยนวิธีที่จักรวาลตอบสนองต่อคุณจิตใจของคุณจะรู้สึกเบาขึ้นแนวคิดต่างๆก็จะเริ่มหลั่งไหลอีกครั้งเส้นทางที่เคยดูเหมือนปิดตายก็จะเริ่มจัดระเบียบตัวเองใหม่คุณหายใจได้ดีขึ้นคุณคิดได้ดีขึ้นคุณตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะคุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับตัวเองอีกต่อไปฉันจำได้ว่าเคยพบนักไวโอลินผู้ยอดเยี่ยมคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงในยุคของเขาแต่เขาสูญเสียเกือบทุกอย่างไปเพราะเขาไม่ยอมรับข้อจำกัดทางอารมณ์ของตัวเองเขาพยายามที่จะดูแข็งแกร่งตลอดเวลาจนกระทั่งความกดดันภายในกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้อาชีพของเขาซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษต้องจมดิ่งและงอเพราะเขาไม่เคยจัดการยอมรับได้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือความช่วยเหลือที่มีอยู่แต่ความภาคภูมิใจของเขากลับขัดขวางไม่ให้เขายอมรับเป็นตัวอย่างที่เจ็บปวดแต่เป็นความจริงและเมื่อใดก็ตามที่ฉันไตร่ตรองถึงเรื่องนี้ฉันก็นึกขึ้นได้ว่าสดุดีบทที่70สามารถเป็นหนทางสู่การปลดปล่อยรับเขาได้อย่างไรหากเขาเข้าใจมันทันเวลานั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากให้คุณพิจารณาบางสิ่ง จะเป็นอย่างไรหากเส้นทางที่เป็นไปไม่ได้ที่คุณปรารถนาถูกปิดกั้นไว้เพียงเพราะคุณยังไม่ยอมรับในสิ่งที่ผู้ประพันธ์สดุดีได้ทำไปแล้ว และจะเป็นอย่างไรหากปาฏิหาริย์ที่คุณหวังไว้เพียงแค่รอให้คุณพูดด้วยความจริงใจและกล้าหาญว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ และก่อนที่เราจะจบบทสนทนานี้ผมขอเสนอความท้าทายเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งวันนี้ครับใช่ครับวันนี้เลยยอคุณนนท์องค์ให้เวลาตัวเองสักครู่เพื่อที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างที่สุดกระซิบสิ่งที่แม้แต่ณตัวคุณเองก็ยังกลัวที่จะยอมรับไม่ใช่เพราะมันจะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ในทันทีแต่เพราะมันจะเป็นก้าวแรกสุดสู่การเปิดเส้นทางที่จิตวิญญาณของคุณโหยหาตลอดการเดินทางครั้งนี้คุณได้ตระหนักว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ของคุณเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างไรต่างหากหากมีบทเรียนสำคัญที่สุดบทหนึ่งที่ผมอยากให้คุณยึดถือไปนับจากนี้มันก็คือสิ่งนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณเปลี่ยนทัศนคติทางจิตใจเมื่อคุณตื่นรู้ว่าจิตใจของคุณคือสภา หานอเชื่อมโยงระหว่างจุดที่คุณยืนอยู่กับจุดที่คุณปรารถนาจะไปถึงคุณก็จะเลิกเป็นนักโทษของความยากลำบากและกลายเป็นสถาปนิกผู้สร้างโชคชะตาของตัวเองอย่างมีสติและนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณก้าวเดินต่อไปบันไดแห่งความรู้และวิวัฒนาการไม่มีวันสิ้นสุดมันมีแต่จะพาเราขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆและก้าวต่อไปก็อยู่ตรงหน้าคุณแล้วทั้งหมดที่ต้องทำก็แค่ก้าวเดียวครับก้าวแห่งความกล้าหาญความตั้งใจและความปรารถนาที่จะเติบโตดังนั้น หากเนื้อหานี้โดนใจคุณหากมันจุดประกายแรงผลักดันที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด ในจิตวิญญาณของคุณผมขอเชิญชวนให้คุณเดินหน้าต่อไปกับผมครับยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ความชัดเจนยิ่งขึ้นทิศทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นและความเข้มแข็งภายในที่มากขึ้น ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งสำหรับการมีอยู่ของคุณที่นี่สำหรับความตั้งใจใส่ใจและสำหรับความเต็มใจที่จะขยายขอบเขตจิตสำนึกของคุณเองจงก้าวเดินต่อไปผมจะรอคุณอยู่ในวิดีโอหน้าซึ่งเราจะร่วมกันก้าวขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งในการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้